เพื่อนๆมีของขวัญไปสวัสดีคริสต์มาสปีใหม่หรือยัง ถ้าไม่มีหยกสดก็ดีนะคะไมจะให้ดูวันนี้ก่อน นี่วุ้นกรอบใบเตยแบบ Santa Claus is coming to town เพราะว่าข้างในอ่ะจะเป็น snowflake กับต้นคริสต์มาส ซื้อเป็นของฝากให้ผู้ใหญ่หรือว่าให้เพื่อนก็ได้ Texture ดีมาก แบบกรอบนอกนุ่มในแล้วก็หอมใบเตยมากๆ จะให้ดูอันที่แบบว่าเป็นของขวัญก่อน นี่ special set หยกสดทุกความรู้สึกดีๆ ให้หยกสดแต่แนี่ก็คือชุดชาใบเตยหอมค่ะ จะเป็นชาใบเตยแท้100%ไม่แค่นั้นนะในนี้มีขนมหยกละออง หอมควันเทียนหวานละลายในปาก โอ้แพ็คมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ได้แก้วเซรามิกสีเขียวพร้อมถาดรองน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วย อันนี้เหมาะเป็นของขวัญมากเลย จริงๆแล้วแม้ว่าส่งให้ผู้ใหญ่ส่งให้ญาติผู้ใหญ่ได้เลย เพราะว่าเป็นขนมแบบใบเตยแท้ผู้ใหญ่เขาก็จะชอบกินพวกขนมแบบนี้อยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่อยู่บ้านใกล้กันต้องสั่งพวกขนมหวานสดๆของหยกสดมาทานด้วยกันค่ะ ที่ไม่ชอบที่สุดก็คือน้ำใบเตยกับอินทนิน แต่ว่าเราก็ต้องสั่งมาหลายอย่าง เพราะว่าที่บ้านก็ชอบกันคนละอย่าง อันนี้ก็เป็นสาคูแล้วก็มีมะพร้าวขูด อันนี้ก็อร่อยค่ะ อย่างอันนี้เป็นเปียกปูนกะทิสดแม่เราชอบ อันนี้ก็จะคล้ายๆเปียกปูนแต่ว่าจะมีหน้าสังขยา จริงๆแล้วเราเคยกินแล้วหมดทุกอัน แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ อันนี้ก็คลาสสิกมากเป็นวุ้นกะทิใบเตย โอ้ยชิมวุ้นกัน เอ้ย หั่นมาให้เป็นชิ้นพอดีเลย หมายว่าขนมของหยกสดอะถ้าเกิดได้ลองกินเด็กๆก็น่าจะชอบ แต่ว่าผู้ใหญ่อะคือแค่เห็นนะเขาน่าจะชอบอยู่แล้วอะ หมายคิดว่าหยกสดอะช่วงเทศกาลอย่างเงี้ยคริสต์มาสปีใหม่เพื่อนๆสามารถซื้อฝากคนพิเศษได้เลย จะเป็นเพื่อนผู้ใหญ่ที่ทำงานอะไรแบบนี้หมายว่าได้หมดเลย ต้องถูกใจคนได้รับแน่นอนค่ะ